สวัสดีพบกับบ่าวอ้วนมานะคือกับพี่น้องอยู่ที่สปปลาวเด้อพี่น้องเอ้ยอ้วนได้มีโอกาสได้มาถ่ายงัวพี่น้องเอ้ยงัวที่น้ำผักน้ำแดงที่บ่าวอ้วนหาเงินอยู่ประเทศไทยพี่น้องเอาไปเบิ่งนานๆครับช่วงเที่ยงงัวก็ก็งัวสิมากินหญ้านี่พี่น้องเอ้ยนี่นอนกองอยู่นี่พี่น้องนี่คือเป็นงัวของบ่าวอ้วนนั่นเองพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้ไปเบิ่งรูปเขาแล้วกินนมพี่น้องเอ้ยนี่เป็นงัวของบ่าวอ้วนนั่นเองพี่น้องเอ้ยนี่แม่นเบิดเลยพี่น้องประมาณแปดถึงเก้าโตพี่น้องเอ้ยก็รวมทั้งงัวของของพ่อแม่เขาบ่าวอ้วนนะพี่น้องป๊าดโตนี่มันงัวเนี่ยพอเรากินเพืองพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้คือเป็นเดินทงหน้าขบวนเองพี่น้องนี่เบิ้งพี่น้องนี่พอกำลังกินหญ้าพี่น้องเอ้ยกินเพืองว่าง่ายจังนี่นี่นี่คันยามช่วงเช้ามันสิออกกินทั้งพุ่นพี่น้องเอ้ยนี่ป้าเถอะมันย่านกล้องพี่น้องงัวก็เลยนี่เดี๋ยวนี้พี่น้องนี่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 พี่น้องเอ้ยนี่เบิ้งเบิ้งฮาดโธ่เธอสิได้น้ำผักน้ำแรงพี่น้องเอ้ยงัวก็ดีปุ๊ฮาดโธ่แม่นเบิดพี่น้องเอ้ยนี่ก็อันนี้ก็ลูกงัวขบวนพี่น้องเต้าแม่ทั้งเบิดเลยนี่นี่อันนี้ก็แม่พี่น้องนี่โอ้ว้าดโธ่พี่น้องเอ้ยพี่น้องมื้อนี้แดดคักแดดนะแดดคักพี่น้องเอ้ยยามแต่ลมแห้งอยู่พี่น้องอากาศสิร้อนๆนิดหนึ่งมีลมนิดหนึ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยปู่นี่คือบ้วนอยู่ทงนาพี่น้องเอ้ยออกแม่เพิ่นแม่บ้วนบ่ได้เข้าบ้านพี่น้องเพิ่นนอนอยู่นาพี่น้องเอ้ยบ้วนก็เลยออกมานาพี่น้องยังบ่ได้อาบน้ำพี่น้องตั้งแต่มาแต่กรุงเทพพี่น้องเอ้ยอุ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศทางสปปลาวก็สิเป็นจังซี่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านพี่น้องท่านใดที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนพลาดคลิปของบ่าวอ้วนมานาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยนี่นี่เบิ่งมันแดดพี่น้องงัวตัวนี้พี่น้องนี่คือสิเป็นห่างเพืองพี่น้องคือว่าคนไทยเอิ้นว่ายุ่มเพืองคือว่าอีหยังนะพี่น้องเอ้ยปาดโธ่พี่น้องเอ้ยโอ้ยโอ้เบิ่งพี่น้องเอ้ยภาพบรรยากาศนำกันพี่น้องเอ้ยอันนี้งัวงัวกินน้ำหยามันก็ไปต่อพี่น้องเอ้ยโอ้มันย่านพี่น้องเอ้ยงัวก็ย่านฮอดกล้องพี่น้องไปแล้วปบแล้วพวกพี่น้องเอ้ยพวกงัวย่านกล้องตัวนี่พวกลังจะแซวไปเลยพี่น้องเอ้ยพวกไปแล้วพวกถ้าพูดกับแม่พี่น้องไม่ได้โตติดตุ้ยพี่น้องเอ้ยนี่มันจะเป็นงัวกระโดนพี่น้องเอ้ยป้าดโตพี่น้องไปแล้วพวกบรรยากาศพี่น้องเอ้ยพวกยังเหลือสี่ตัวนี่นี่พี่น้องเลยครับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สิจบเป็นเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องพอได้เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนพลาดคลิปของบ่าวอ้วนบ้านนาพี่น้องเอ้ยคืออ้วนเลยมีมีโอกาสมาถ่ายพี่น้องถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องในบรรยากาศไปเด้อพี่น้องเอาสบายดีสบายดีเด้อ